ไม่ใส่คลิปไปแบบนั้น อันนี้คลิปเสียงล้วนแบบไม่มีตัวประกอบอะไรเลย แค่ปรับเสียงให้มันเป็นเสียงผู้ชาย โอเค เราจะมาฟังเสียงกันนะคะ จะเริ่มแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชาย สุดท้ายเธอไปกับเขาที่ไม่ใช่ฉันแต่สุดท้าย ให้เธอเป็นเทพธิดา สุดท้ายเธอไปกับเขา ถึงฉันจะไม่ดีพอแต่ฉันก็ดีกว่าเขา สุดท้ายก็เป็นแค่นิทานที่ได้แค่ฟังเรื่องราวของเจ้าชายคนหนึ่งที่แสนเอาใจหัวร้านหัวร้านหัวใจร้องไห้เสียใจที่เธอจากฉันไป แต่สุดท้ายเจ้าชายก็อยู่โดดเดี่ยว และเธอเป็นเทพธิดา ส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชาย สุดท้ายก็ไม่มีวันที่จะได้คู่กันตลอดชีวิต เธอเป็นแค่เรื่องราวส่วนฉันนั้นเป็นแค่เรา เธอนั้นเป็นเทพธิดาที่แสนเกิดมา สุดท้ายเธอเป็นเทพธิดา สุดท้ายฉันเป็นเจ้าชาย แต่เธอไปกับเขาที่ไม่ใช่ฉัน เธอก็เป็นเทพธิดาของฉัน ฉันนั้นเป็นแค่เจ้าชายที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเธอ สุดท้ายเธอเป็นเทพธิดา สุดท้ายเธอไปกับเขา แล้วฉันนั้นเป็นใครล่ะที่เธอไม่มีวันรักยังไงล่ะ ก็เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งที่ฉันนั้นเป็นเจ้าชายให้เธอเป็นหญิงที่ดี และเธอนั้นไปกับโจรสลัดเอง ก็เป็นนิทานแบบนั้น แต่ฉันก็เข้าใจนะ ว่าเธอไม่รักฉันเพราะเหตุผลใด แต่เธอเลือกทิ้งฉัน ฉันมีทั้งทรัพย์สมบัติให้เธอพอ แต่เธอทิ้งฉันไป ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมเธอต้องทิ้งฉันให้ฉันอยู่คนเดียวดายให้เธอเป็นเทพธิดา ส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชาย แล้วเธอก็ไปกับเขาที่ไม่ใช่ฉันตลอดกาล แต่ทำไมถึงเธอจะอยู่กับเขาทั้งที่เขาทำร้ายร่างกายเธอ ฉันทำผิดตรงไหนช่วยบอกฉันที ไม่ใช่ไม่บอกอะไรแล้วก็เงียบหายไปเลย ส่วนเธอนั้นเป็นเทพธิดาที่แสนจะซนแน่นอนแน่นะ แล้วทำไมเธอต้องจากฉันไป แล้วทำไมเธอไม่อยู่กับฉัน เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชายที่แสนอยู่โดดเดี่ยวถ้าเธอไม่รับฟังฉันเลย เลย เลย ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชายแต่เธอก็ไปกับเขาแล้วฉันก็เพียงแค่อยู่โดดเดี่ยว ตาม ให้เธอเป็นแค่นิยายให้ส่วนฉันเป็นแค่เราสุดท้ายเธอไปกับเขาสุดท้ายเราเป็นได้แค่เพื่อนที่แสนจะต้องคายเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะที่เธอไปกับเขา ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมคนที่ฉันชอบดันไปชอบเขาทั้งที่เขาไม่ได้ชอบแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เรื่องราวนี้มันมีเหตุผลหรือเปล่า ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเรื่องราวสุดท้ายเธอไปกับเขาไร้เหตุผลไร้ปราณี ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเรื่องราวสุดท้ายเธอเป็นแค่เราไม่มีวันให้เราได้จับคู่กัน ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันน่ะเป็นเจ้าชายสุดท้ายเธอไปกับเขา ที่ไม่มีวันกลับคืนมา ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันน่ะเป็นเจ้าชายให้เธอนั้นเป็นเรื่องราวส่วนฉันนั้นเป็นแค่เรา เป็นนิยายแล้วไงให้เธอได้มองก็ดีไม่ใช่ให้เธอลืมฉันไปตลอดชีวา ให้ฉันนั้นเป็นเรื่องราวให้เธอนั้นเป็นเรื่องราวให้เธอได้มองฉัน เป็นแค่คนซื้อที่ทิ้งของเล่น ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเรื่องราวถึงฉัน จะไม่ใช่เจ้าชายอีกต่อไป ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชายที่สุดท้ายเธอก็ไปกับเขาที่ไม่ใช่ฉัน ให้เธอเป็นเทพธิดาส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าชายสุดท้ายเธอไปกับเขาที่ไม่ใช่ฉันตลอดกาล กาล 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 กาลเวลาที่โดดท้าย ยังไงล่ะ สุดท้ายเธอเป็นเจ้าชายส่วนฉันนั้นเป็นเจ้าหญิง ตรงไหนหรอ ส่วนเธอนั้นเป็นเจ้าชาย ส่วนฉันนั้นเป็นเทพธิดา ที่ฉันนั้นไปกับโจรสลัดที่ไม่ใช่เธอ ถึงเขาจะทำร้ายร่างกายฉันเพราะเหตุใด ฉันรู้อยู่ตัวดีแต่ไม่ใช่เธอก็ดีกว่า ฉันนั้นเป็นคนที่ดีไม่ต้องการให้ใครมาบังคับและข่มเหง อย่างน้อยอยู่กับโจรสลัดแล้วปลอดภัยกว่าเยอะ ให้ฉันนั้นเป็นเจ้าหญิงของเธอคนเดียวงั้นหรอ ฉันยอมรับไม่ได้หรอกนะ
จบแล้วอย่าลืมกด subscribe กับกดติดตาม เพราะว่าเราเพิ่งมาคิดได้ว่าช่องเราต้องทำแบบนี้ ไม่นั้นจะมีผู้ติดตามน้อย โอเค กดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วย ขอร้องอย่ากด dislike นะ ไอคลิปกากๆเนี่ยทำไมกดเยอะจัง โอเค คลิปนี้เป็นเพลงที่ไม่สามารถลงในนี้ได้เพราะว่ามันมีปัญหามันเราโหลดไม่ได้เพราะว่ามันเลยสิบห้านาทีเอ้ยสิบห้าวิ เออ มันเลยสิบห้าวิ มันก็เลยลงไม่ได้ แล้วจะจะทำเรื่องราวให้มากกว่านี้ อันนี้จะเป็นภาคหนึ่งภาคแรกนะ เราจะตั้งชื่อเพลงนี้ว่าเรื่องราวของเจ้าชายแสนโศกเศร้า โอเคทุกคนจบแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกับอาทิตย์หน้าเนาะ หรือว่าเดือนหน้าหรือวันพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่รู้ แล้วแต่ชะตากรรมที่จะลง